ผ้าลายน้ำไหลเป็นการออกแบบของชาวไทลื้อที่สืบเชื้อสายมาจากชาวไทลื้อในดินแดน 12 ปันนาประเทศจีน ผ้าซิ่นลายน้ำไหลมีวิธีการถักทอแบบประณีต ต้องใช้ความชำนาญและความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากในการทอเพื่อความวิจิตรงดงาม ลายผ้ามีลักษณะคล้ายการไหลของกระแสน้ำ ในปัจจุบันผ้าลายน้ำไหลไม่ค่อยเป็นที่นิยม โดยการสำรวจข้อมูลพร้อมทั้งนำมาวิเคราะห์และพบว่า ปัจจุบันคนไทยนิยมสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความทันสมัย ช่องทางการจัดจำหน่ายมีน้อย รวมถึงยังขาดแคลนงบประมาณในการประชาสัมพันธ์สินค้าให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และยังขาดแรงงานในการผลิต ด้วยสาเหตุดังกล่าว จึงทำให้ธุรกิจการทอผ้าลายน้ำไหลของชาวบ้านเริ่มจางหายไป เราในฐานะลูกหลานเมืองน่าน จึงคิดต่อยอดพัฒนาผ้าลายน้ำไหลให้ร่วมสมัยมากขึ้น และเพิ่มมูลค่าให้ตัวสินค้า โดยการนำลายผ้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกระเป๋า เครื่องประดับ และเสื้อผ้าที่นำสมัย เพื่อสืบสานผ้าลายน้ำไหลโดยใช้ชื่อแบรนด์ว่าล่องน่าน โดยเราได้ทำการนำเสนอผ่านเส้นทางการซื้อของลูกค้า หรือเรียกว่า Customer Journey เพื่อให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้น เริ่มจากการสร้างกระแสเพื่อให้เกิดการรับรู้ โดยการจัดทำคลิปไวรัล รวมถึงถ่ายรูปคู่สินค้าลงสื่อโซเชียลมีเดียพร้อมติดแฮชแท็กล่องน่าน และจัดทำเพจล่องน่านขึ้น เพื่อใช้เป็นช่องทางหลักในการสื่อสารและจัดจำหน่าย ขั้นต่อมาเราจะจัดทำ Storytelling เกี่ยวกับผ้าลายน้ำไหล เพื่อให้เกิดการตัดสินใจซื้อ ซึ่งช่องทางการจัดจำหน่ายนั้น ลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ่านเพจล่องน่าน หรือผ่านร้านค้าออนไลน์ และมาซื้อได้ด้วยตนเองที่น่าน ส่วนการชำระค่าสินค้า สามารถชำระได้ด้วยเงินสดหรือพร้อมเพย์ และสุดท้ายลูกค้าจะกลับมาให้การสนับสนุนสินค้าของเรา โดยวิธีการรีวิวลงโซเชียลมีเดียและวิธีบอกเล่ากันปากต่อปาก การเปิดตลาดออนไลน์แบบนี้จะทำให้มีโอกาสสร้างรายได้และอาชีพให้กับคนในชุมชน เพื่อตีตลาดการค้าให้กว้างขึ้น และเป็นการเพิ่มกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งแต่เดิมที่มีแค่ผู้สูงอายุและวัยทำงาน เราจะสามารถเจาะกลุ่มตลาดของวัยรุ่นได้อีกด้วยสำหรับการต่อยอดในอนาคตของแบรนด์ล่องน่านนั้น เราจะนำรายได้จากการขายสินค้ามาจัดตั้งศูนย์อบรมผ้าทอลายน้ำไหล เพื่อให้เกิดความยั่งยืน รวมถึงต่อยอดแบรนด์ล่องน่าน โดยจับมือกับวิสาหกิจชุมชนอื่น ๆ ในน่าน เช่น วิสาหกิจชุมชนกระเป๋าสานจากไม้ไผ่ เป็นต้น มรดกชาติ สืบศาสตร์สานศิลป์ ภูษาแผ่นดิน เมืองน่านเขตกว้าง ผ้าลายน้ำไหล อ่อนไหวดังน้ำ ล่องน่านงดงามเด่นล้ำ หลากลายสีสัน เกาะล้วงบ่ข้าม กลั่นกรองถูกต้องโบราณ ร่วมอนุรักษ์อาภรณ์มนต์ขลัง สืบต่อตำนาน ลูกหลานวันหน้า